ข้าวหอมมะลิใหม่จ้า นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิใหม่ปีนี้พี่น้อง นี่จ้า นี่เป็นข้าวหอมมะลิใหม่เพิ่งสีมาเมื่อวานจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นความงามของข้าวหอมมะลิพี่น้อง เม็ดยาวเลยสวย หอมหอมพี่น้อง หุงขึ้นหม้อค่ะ นี่แหละค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของข้าวหอมมะลิไทยเนาะค่ะ เบิ่งเม็ดกัน นี่ค่ะ เม็ดจะงาม อันนี้เป็นข้าวธรรมชาติเด้อค่ะ บ้านนอกเฮา บ่ได้คัด บ่ได้แต่ง บ่ได้เจือปนแต่อย่างใด ไม่มีปรุงแต่งแต่อย่างใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เบิ่งกันชัดๆ เลย หอมหอม หุงขึ้นหม้อนำพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ นี่แหละค่ะ ที่ไปตาก ไปตากแล้วเฮาก็ได้สีมาทดลองเบิ่ง มาทดลองกินเบิ่งพี่น้องค่ะ ปลอดสารล้วนๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มีเอกลักษณ์คือ อันนี้คือสิดำๆ นี่จะเป็นดอกหญ้าแน่นิดนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพื่อที่ว่ามันเป็นปลอดสารจริงๆ พี่น้อง นี่ค่ะ จะให้เห็นความแตกต่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ข้าวหอมมะลิ นี่แหละค่ะ ข้าวใหม่ เปิดออกก็หอมแล้วค่ะพี่น้อง เปิดออกก็หอมแล้ว เวลาหุงก็หอม ค่ะ เนี่ย เบิ่งเม็ดกันชัดๆ เลยพี่น้อง ยาวๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า